กรุงศรีอยุธยามีสภาพเป็นเกาะมีแม่น้ำสามสายล้อมรอบ แม่น้ำป่าสักทางทิศตะวันออก แม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกและทิศใต้ แม่น้ำลพบุรีทางทิศเหนือ เพื่อให้เป็นปราการธรรมชาติป้องกันข้าศึก ในช่วงแรกของการปกครอง มีความคล้ายคลึงกับในสมัยสุโขทัย พระมหากษัตริย์ มีสิทธิปกครองโดยตรงในราชธานี ทรงใช้อำนาจ ผ่านข้าราชการและขุนนาง มีระบบการปกครองภายในที่เรียกว่า จตุสดม คือ กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนา การปกครองนอกราชธานี ประกอบด้วย เมืองชั้นใน เมืองพระยามหานคร และเมืองประเทศราช โดยมีรูปแบบกระจายอำนาจออกจากศูนย์กลางค่อนข้างมาก พระมหากษัตริย์ทรงส่งเชื้อพระวงศ์ที่ไว้วางพระทัยไปปกครอง แต่รูปแบบนี้นำมาซึ่งปัญหาการแย่งชิงราชสมบัติบ่อยครั้ง ต่อมาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงยกเลิกระบบเมืองหน้าด่าน เพื่อขจัดปัญหาการแย่งชิงราชสมบัติ และขยายอำนาจของราชธานี โดยการกลืนเมืองรอบข้าง เป็นส่วนหนึ่งของราชธานี นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนชื่อกรม และชื่อตำแหน่งเสนาบดี แต่ยังคงไว้หน้าที่ความรับผิดชอบเดิม ในรัชสมัยสมเด็จพระเพทราชา ทรงกระจายอำนาจทางทหาร ซึ่งเดิมขึ้นอยู่กับสมุหกลาโหมแต่ผู้เดียวออกเป็นสามส่วน โดยให้สมุหกลาโหม เปลี่ยนไปควบคุมกิจการทหารในราชธานี กิจการทหารและพลเรือนของหัวเมืองทางใต้ ให้สมุหนายกควบคุมกิจการพลเรือนในราชธานี กิจการทหารและพลเรือนของหัวเมืองทางเหนือ และพระโกษาธิบดี ให้ดูแลกิจการทหารและพลเรือนของหัวเมืองตะวันออก ต่อมาสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่บรมโกศ ทรงลดอำนาจสมุหกลาโหม เหลือเพียงที่ปรึกษาราชการ และให้หัวเมืองทางใต้ ไปขึ้นกับพระโกษาธิบดี พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พระเจ้าบุเรงนอง ได้ทำการบุกยึดกรุงศรีอยุธยา และสามารถยึดเมืองได้ และทรงแต่งตั้งสมเด็จพระมหาธรรมราชา เป็นเจ้าประเทศราช พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลังจากพระเจ้าบุเรงนองสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประกาศเอกราชแก่กรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระมหาอุปราชา และทรงได้รับชัยชนะ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสาม พระเจ้าอลองพญาทรงยกทัพมาบุกอยุธยา พระเจ้าอลองพญาไม่สามารถหักเอากรุงศรีอยุธยาได้ พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด พระเจ้ามังระได้ทรงยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ทัพพม่ายกทัพมาสองทาง เพื่อมุ่งเข้าตีกรุงศรีอยุธยาทั้งสองด้าน ฝ่ายอยุธยาสามารถต้านทานไว้ได้ สิบสี่ เดือน วันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ทัพพม่าสามารถเข้าพระนครได้ เป็นการล่มสลายของอาณาจักรอยุธยา